น้องดิออร์ค่ะ น้องดิออร์ไม่มีความน่ารักอยู่เลย <laughs> มีแต่ความน่ากลัว เอ้ย หนูชอบกล้องไหมเนี่ย เขายังไม่คุ้นกับใครเลยนะคะ อยู่ในบ้าน ตอนกลางวันไม่มีใครอยู่ก็ขังไว้ในบ้าน ก็มีหมาอีกตัวหนึ่งก็คือน้องพีนัท ก็พีนัทก็กลัวเขานะคะ ไม่เล่นกับเขาเลย เวลาเขาเล่นกับพีนัทเขาก็จะ แกล้งงับตรงคอนะคะ ปากเขาเนี่ยจะอ้ากว้างแล้วงับตรงคอพีนัท น่ากลัว ก็ไม่รู้จะเลี้ยงเขาได้กี่วันนะ เพราะว่าไม่อยากเลี้ยงว่าน่ากลัวมากเลย พิทบูไม่เคยเลี้ยง ก็มีแผนว่า จะเอาเขาไป <laughs> ไว้ shelter หรือที่เนี่ยจดนอ I don't like don't bite my hand don't like don't bite my hand no
Here to the apartment.
It's okay.
I feel the guilt every time I eat it.